ในยามสาย ใต้ถุนบ้านไม้กลางทุ่งนา ยายแจ่มกำลังตำข้าวเม่าหอมๆ จากข้าวอ่อนที่เพิ่งเกี่ยวใหม่ กลิ่นข้าวเม่าลอยคลุ้งไปทั่วบ้าน แกละเด็กชายวัยสิบขวบ นั่งรอยายอยู่ข้างครก ใบหน้ามีแต่รอยยิ้ม ข้าวเม่าต้องตำตอนข้าวยังอ่อนๆนะหลาน ยายพูด พลางคลุกข้าวเม่ากับมะพร้าวขูดและน้ำตาล เสียงไม้ขูดถ้วยเบาๆดังเป็นจังหวะ ไม่นานนัก ยายตักข้าวเม่าสีเขียวอ่อน ลงในจานสังกะสีของแกละจนพูน กลิ่นหอมของมะพร้าวและน้ำตาล ชื่นใจจนเด็กชายยิ้มตาหยี แกละตักคำโตเข้าปาก แล้วพูดด้วยเสียงใสๆว่า อร่อยที่สุดเลยครับยาย ยายแจ่มหัวเราะเบาๆ มองหลานด้วยสายตาเอ็นดู แสงแดดยามสายส่องลอดฝาไม้ไผ่ อบอุ่นใจ เหมือนกลิ่นข้าวเม่าที่หอมอยู่ในความทรงจำของทุกคนที่เคยอยู่บ้านนา